Bass in your face.
สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทธอร์ออโต้นะคะ รถยนต์มือสองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นโฉมยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ กับรถเก๋งแบรนด์หลักสี่ประตูนะคะ ราคาถูกผ่อนเบาๆนะคะ มีอยู่จริงนะคะ ก็วันนี้ก็มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนี่ และสำหรับตัวรถนะคะที่อยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบสาม เลยสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนกับอีก หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน ปลายๆ หกพัน ต้นๆ ขึ้นอยู่กับเครดิตและจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการเลือกผ่อนนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูรอบตัวรถกันเลยนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ก่อนที่เราจะล้างปรับสภาพนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับ Altis คันนี้นะคะ เป็นโฉมหน้าแบนนะคะ ก็ถือว่าเป็นโฉมยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ กับรุ่น หนึ่งจุดแปด ตัว G นะคะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยของเขาออกแบบมานะคะ จะใช้เป็นเมทัลลิกสีเทาเข้มเนาะ ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางสำหรับ Toyota Altis เองถือว่าเป็นรถที่มีโครงสร้างบอดี้ภายในค่อนข้างใหญ่แล้วก็กว้างนะคะ และด้วยกับแบรนด์ Toyota เองเนี่ยอะไหล่ไม่จุกจิกนะคะ ดูแลรักษาง่าย มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยต่อมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector เนาะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟนะคะ มาต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวล้อกัน สำหรับล้อของตัวรถคันนี้นะคะ ของเขามาพร้อมกับล้ออัลลอยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นขอบ สิบหก นะคะ เป็นแม็กห้ารูของแท้จาก Toyota เลย ซึ่งแน่นอนว่าของแท้ที่มาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ ทนทาน รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับตัวยางนะคะ คันนี้มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ทั้งสี่เส้นเลย รหัสยาง สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ ก็เป็นขนาดยางของตัวรถคันนี้ ได้ยางนะคะ นี่สัปดาห์ที่ ห้า ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะคะ นี่ใช้ไปอีก สองถึงสาม ปีค่อยเปลี่ยนยังได้เลยนะคะ ต่อมาที่ด้านแก้มเนี่ยเราจะเห็นตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านแก้ม ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยของเขานะคะ ใช้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นั่นเอง ถัดมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็การปรับกระจกนะคะ เป็นแบบระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับฝาครอบสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกับตัวรถและตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย ตัวรถคันนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเลย ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ส่วนตัวกระจกทุกบานนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota นะคะ ติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ ไม่เคยแตกแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ถัดมาที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกับตัวรถแบบนี้ทั้งสี่บานเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ นั่นก็คือสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด และด้านข้างนะคะ มีการติดตั้งสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นชุดแต่งที่เจ้าของคนเก่าเนี่ยได้มีการติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถัดมาเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนไม่ได้ติดแก๊สนะคะ เชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็รองรับ อี ยี่สิบ ด้วย ถัดมาที่กระจกบานด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระจกบานด้านท้ายก็เป็นของเดิมแท้จากโรงงานด้วยเนาะ ต่อมานะคะ ที่ชุดโคมไฟท้ายเนี่ยของเขาจะเป็นในลักษณะทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน และเขาก็จะมีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้าย ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งจุดแปด ตัว G นั่นเอง ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลาง ส่วนด้านขวาอันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือ Corolla Altis นะคะ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนี่ทำมาจากวัสดุโครเมียมนะ ส่วนด้านท้ายเนี่ยก็มีการติดตั้งสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถใช้กุญแจนะคะ เปิดจากด้านท้ายได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะคะ นี่เห็นไหม ดูภายในของเขานะคะ ค่อนข้างกว้าง เก็บสัมภาระได้แบบเยอะเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาเปิดมาดูด้านล่างกัน โอ้โห ด้านล่างนี่มีอุปกรณ์ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่สำรองถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ เป็นอุปกรณ์สำรองที่มีไว้ติดรถทุกคันเลย มาเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านล่างกันนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวเป็นสีเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอันนี้ก็คืออยู่ครบเลย อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่นะคะ สีสม่ำเสมอเลย ซึ่งอันนี้รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยไม่เคยผ่านการติดแก๊ส ไม่มีจมน้ำ แล้วก็ไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน มาดูกันต่อในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกัน ตัวน็อตนะคะเป็นสีเดิมนะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลย ถัดมาที่ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เห็นไหมว่าตัวน็อตเนี่ยเป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ นี่สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ซีลยางนี่คือยังนิ่มยังดีอยู่เลย ก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยถอด ฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยเปลี่ยน หรือว่าไม่เคยนำไปทำสี รายละเอียดต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ พวกนี้คืออยู่ครบเลยนะคะ อ่ะอันนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาคุณลูกค้าเนี่ยเข้าไปดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถคันนี้กันมาเราเข้ามาดูกันเลยสำหรับภายในนะคะของตัวรถคันนี้เนี่ยของเขาจะเป็นแบบด้วยกับ หนึ่งจุดแปด ตัว G ใช่ไหมคะคันนี้เนี่ยจะได้ภายในเป็นแบบโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่พวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยเนี่ยของเขาได้เป็นแบบ multifunction นะเห็นไหมเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดอยู่ที่พวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวนหนึ่งคู่หน้านะ ในส่วนของตัวเลขไมล์นะคะคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบเอ็ด กิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ได้เขี่ยไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลย ต่อมานะคะที่คอนโซลตรงกลางอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะนั่นก็คือเครื่องเสียงสามารถฟัง ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อันนี้คือใช้งานได้เป็นปกติ ระบบแอร์นะคะ ได้เป็นแบบออโต้นะคะ ปรับความเย็นความแรงอัตโนมัติเลย แต่ถ้าไม่ทันใจเราก็สามารถปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิเองตามใจชอบได้ด้วยนะคะ มีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ต่อมาในส่วนของตัวเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันได และดูในส่วนของตัวเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังสีดำสภาพดีมากนะคะ รอยช้ำคือแทบไม่มีเลย แปลว่าเนี่ยเจ้าของคนเก่าเขาดูแลรักษารถนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยไปเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกัน ถัดมานะคะที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ โอ้โหเบาะยังนิ่มอยู่เลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ มีสาย belt ให้สามเส้น แปลว่าออกแบบมาเนี่ยรองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะ ตรงนี้สามารถดึงออกมาได้นะคะ จะเป็นในส่วนของพนักวางแขนนะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำที่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บขึ้นไปเลยเนาะเนี่ยภายในของเขานะคะ ก็ค่อนข้างกว้าง ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะและสุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาไปดูจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างนั้นนะไปเราไปดูพร้อมกัน อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าพร้อมๆกันเลย อ่าสำหรับคันนี้นะคะของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ตัวเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องมาแต่อย่างใดเลย สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษร ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ เป็นสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับน็อตแก้มสีเดิมเห็นไหมเม็ดอาร์คที่เราโช้คเรียงกันสวยงามสม่ำเสมอนี่นะคะคานด้านซ้ายก็เดิมแท้จากโรงงาน เม็ดอาร์คที่คานนะคะ อยู่ครบทั้งหมดเลยคานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆนะคะนี่แต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวคานฝั่งด้านขวานะคะ ก็เป็นเดิมแท้จากโรงงานน็อตแก้มนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สมบูรณ์และน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลย และสติกเกอร์ สาม จุด ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์สี สติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน และสติกเกอร์มอกก็อยู่ครบ สุดท้ายฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota ติดไว้แบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนั่นเอง อันนี้นะคะทางบริษัทธอร์ออโต้ของเรานะคะ รับประกันตัวรถทุกคันเลยนะคะว่าไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนตัวเล่มทะเบียนรถก็ไม่มีชำรุดสูญหายด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้ามาใหม่นะคะ ที่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้นะคะ กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว G นะคะ ปี สองพันสิบสาม ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ สามแสน กับอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ก็ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ เป็นถนนสุวินทวงศ์นะคะ แขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนั่นเองก็ดูจบแล้วนะคะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นแล้วก็ทีมงานธอร์ออโต้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย